ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 11 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมส่วนตู้นะครับผมตู้ลำโพงนะครับผมบางตัวก็สามารถส่งได้นะครับผมบางตัวก็ไม่สามารถส่งได้นะครับผมอันนี้ ขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการตู้นะครับผมแต่บางชิ้นผมไม่สามารถส่งให้ได้นะครับเพราะว่าบางตัวนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าน้ำหนักเกิน50กิโลขึ้นไปนะครับผมค่าส่งก็จะ ใกล้ๆ500นะครับผมตัวนี้ก็คือมันต้องแบกรับนะครับผมหลายๆอย่างนะพี่น้องก็คือผมทำงานคนเดียวนะครับผมแล้วก็ แพ็คนะครับผมค่าแพ็คมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการแพ็คนะครับผมค่าส่งต่างหากนะครับผมก็คือที่บอกพี่น้องไปนะครับว่าค่าส่ง400บาทนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมนะครับผมค่าใช้จ่ายในการแพ็คนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมบางท่านมาต่อค่าส่งนะครับอันนี้ <laughs> เข้าใจอยู่นะครับผมก็อยากลดนะครับผมแต่ว่าตู้ลำโพงเอาตรงๆเลยพี่น้องกำไรน้อยมากนะครับผมแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผม ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับผมมารับชมสินค้ากันนะครับผมมีหลายตัวนะครับผมมาเริ่มที่ตู้18นิ้วนะครับผมเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับตัวนี้เลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ส่งเด้อพี่น้องเพราะว่า ตัวนี้นะครับผมน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักเยอะนะครับพี่น้อง ค่าส่งก็น่าจะแตะ500เลยพี่น้องนะครับผมฝากนิดนึงแต่ท่านไหนนะครับ ตั้งใจจะให้ส่งจริงๆนะครับผมก็ถ้ากล้านะครับที่จะจ่ายให้ผม500ผมก็สามารถส่งให้ท่านได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้นะครับผมตู้18นิ้วเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมใบละ600บาทนะครับใบละ600บาทพี่น้องนี่ครับ นะครับสภาพตามนี้นะครับพี่น้องนะครับผม ตู้ตามสภาพเด้อครับผมแต่ราคา600ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับพี่น้องครับผมเปิดได้นะครับเอาไปใช้งานได้นะครับรับงานได้เหมือนกันพี่น้องนะครับ ก็สภาพก็ตามที่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับพี่น้อง นี่ครับผมง่ายต่อการตัดสินใจนะครับแต่ว่า ตู้สภาพนี้นะครับพี่น้องก็คือเอาตรงๆก็คือผมไม่อยากส่งนะครับผมอยากให้พี่น้อง มาเลือกเองนะครับมาชมเองนะครับผมจะได้รู้ตำหนินะครับจะได้รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับตำหนิตรงไหนนะครับพี่น้องเผื่อบางท่านนะครับผมส่งไปแล้วนะครับผมสินค้าอาจจะไม่ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับตามที่ท่านคาดหวังนะครับท่านก็อาจจะเสียความรู้สึกนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับเพราะก็คือของราคาถูกนะครับก็ จะมีตำหนินะครับผมเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับก็คือท่านไหนรับได้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมส่วนท่านไหนบอกว่าโอ้ทำไมตู้เก่านะครับผมเวลาดูในคลิปทำไมไม่ได้เก่าขนาดนี้นะครับแต่บางท่านมาดูแล้วโอ้ตู้สภาพนี้ราคานี้ ถูกมากคุ้มมากนะครับก็คือแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะพี่น้องอันนี้ขอ ท่านที่นะครับผมท่านที่สามารถมาดูเองได้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมคนขายผมก็สบายใจนะครับคนที่มาซื้อก็สบายใจนะครับมาดูแล้วนะครับสภาพมันไม่สวยนะครับไม่ถูกตานะครับก็คือโอ้ยตำหนิมันเยอะไปช่าง ขอผ่านก่อนอันนี้ไม่ว่ากันพี่น้องนะครับการซื้อการขายนะครับผมอยากให้มาชมเองนะครับส่วนสินค้าตัวไหนที่ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถส่งได้นะพี่น้องก็เอาให้พี่น้องได้ดูและส่งให้ได้นะครับนี่ครับก็ตามนี้เลยนะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้งทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องทั้ง2คู่นะขออภัยนะครับ ตัวหนึ่งจะสูงกว่านิดนึงนะครับตัวหนึ่งก็จะต่ำกว่านิดนึงนะครับ ให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ผมเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้พี่น้องนะครับผมขอท่านที่สะดวกนะครับเข้ามาเลือกชมดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปแล้วนะครับผมอาจจะ ไม่ตรงปกสำหรับท่านนะครับผมก็บางท่านก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ครับ ใบละ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็มาที่ตู้ 18 นิ้ว BB นะครับตอนนี้เหลือแค่2ใบนะครับผมตู้ BB นะครับผมเป็นตะแกรงฉีกนะครับ เหลือแค่2ใบเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนหูจับนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ หูจับเป็นแบบนี้นะครับ ตู้ก็สภาพสวยนะครับตัวนี้ไม่ผุไม่บวมนะครับผมเป็นตู้ขอบเหล็ก มีหูจับครับผมเป็น BB นะครับผมฝาบน ครับ BB ฝาบนนะครับนี่ครับ นะครับผมสภาพที่สวยนะครับ ท่านไหนสนใจท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมขายในราคาใบละ 1,500 บาทนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับตัวนี้ก็ค่าส่งอยู่ที่ใบละ400นะครับพี่น้องแต่ว่าเวลาไปส่งจริงๆเกิน400นะครับเพราะว่าผมส่งไป6ใบเมื่อกี้นะครับตกใบละ417 18 บาทนี่นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ค่าแพ็คก็ตกอยู่ที่ใบละ100ถึง150 บาทนะครับ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับตู้เอาตรงๆพี่น้องนะครับกำไรใบละ100 200นะครับแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมท่านไหนสามารถเข้ามารับเองได้จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับตู้นะครับผมตู้18นิ้วไม้อัดแท้20มิลนะครับเป็นตู้ VV นะครับตะแกรงฉีกนะครับเหลือแค่2ใบนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับผมค่าส่งใบละ400นะครับแล้วก็มาดูที่อีก1ตู้นะครับตู้นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสูตรไหนเด้อพี่น้องนี่ ครับผม ครับผมก็อาจจะดูไม่ชัด 100% นะครับพี่น้องเพราะว่า ตู้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับให้ดูด้านหน้ากว้างๆได้กันนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เพราะว่าไม่สามารถระบุสูตรให้พี่น้องได้นะครับว่ามันเป็นสูตรไหนนะครับตอนนี้ท่านไหนที่สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับเลือกซื้อได้เองยิ่งดีเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ขายเพียงนะครับผมใบละ 1,000 บาทนะครับผมขายเพียงใบละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องนี่ครับ ไม้อัดแท้20 มิลนะครับผมนี่ครับหูจับเหล็กคู่เลยนะครับ นี่ครับผมสภาพที่สวยนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพี่น้องให้ดูด้านหลัง นี่ ครับผมร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ พี่น้องก็จะมีเสียงรถนะครับ เสียงอะไรรบกวนนิดหน่อยนะครับ พี่น้อง <laughs> ครับผมก็อาจจะสร้างความรำคาญให้ท่านนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็อดทนเอานิดนึงเด้อพี่น้องนะครับร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ผมเส้นศีขรภูมินะครับ รัตนบุรีนะครับผมก็ถ้าจากศีขรภูมิมาก็อยู่ประมาณกิโลเมตรที่20นะครับ ผมถ้าจาก รัตนบุรีมาก็ประมาณกิโลเมตรที่13 14นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ผมติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับ นี่ครับผมใบละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ พี่น้องพร้อมจัดส่งอ่ะไม่ใช่พร้อมจัดส่งพี่น้องขออภัย <laughs> ลิ้นพันนะครับใบละ 1,000 บาทรับเองนะครับ ผมค่าส่งก็อยู่ที่ใบละ400นะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจเด้อแล้วก็ตัวนี้ก็ใบละ 1,000 บาทเหมือนกันพี่น้องนะครับเป็นตู้ L นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ พี่น้องเห็นแบบนี้นะครับ บอกว่าเลยเสียงดีมากนะครับโคตรดังนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม ครับผมถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เบสแน่นๆนะครับกระแทกกระแทกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม้อัดแท้ 20 มิลเหมือนกันนะครับ พี่น้องหูจับเหล็กคู่เหมือนกันนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับ ผมตัวนี้ถ้าพี่น้องให้ส่งก็ ใบละ 400 บาทนะครับ เหมือนกันนะครับนะครับสวยๆนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ ตู้ฝั่งนี้บ้างนะครับ ครับผมตู้ 15 นิ้วนะครับ ผมตู้ 15 นิ้ว เป็นทรง PS นะครับ พี่น้องนี่ครับ15 นิ้ว PS นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับด้านหลังจะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังประมาณนี้ ครับด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ ผมก็จะเป็นดอกนะครับ15 นิ้วโอบอ้อมนะครับ ผมแหลมก็จะเป็นแหลมโอบอ้อมเหมือนกันพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นชุดโอบอ้อมเลยนะครับ ตัวนี้มีขามีเบ้านะครับสำหรับเสียบขาตั้งนะครับ ตู้สภาพสวยนะครับ ผมตู้ตัวนี้ก็ไม่ผุไม่บวมพี่น้องนะครับ ผมตะแกรงเหล็กครบนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คู่ละนะครับ คู่ละ 4,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ผมรับเองก็ใบละ 2,000 บาทนะครับพี่น้อง แล้วก็มาดูที่ตู้ 18 นิ้วนะครับ ตู้ 18 นิ้ว ตัวนี้ก็จะ คล้ายๆ F ฮอนนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ ไม่สามารถระบุได้เหมือนกันพี่น้องว่าเป็นสูตรไหนนะครับ พี่น้องก็ท่านไหนนะครับ ผมสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้เด้อพี่น้องนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ผมจันทร์ถึงศุกร์เวลานะครับ ผม8โมงนะครับถึงบ่าย3เด้อพี่น้องนะครับ ผม8โมงถึงบ่าย3นะครับ เข้ามา เลือกซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์นิดนึงนะครับพี่น้องรบกวนนะครับ ผมโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ พอดีนะครับ ผมทำงานคนเดียวนะครับพี่น้องเวลา วิ่งไปเอาของครับ ก็ต้องปิดร้านนะครับ พี่น้องอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เหมือนร้านอื่นเด้อพี่น้องนะครับทางร้านเราไม่ได้เปิดตลอดเหมือนร้านอื่นนะครับ ไม่มีใครมานั่งเฝ้าตลอดนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะเน้นนะครับลูกค้าทางออนไลน์มากกว่านะครับ แล้วก็ ท่านไหนจะเข้ามารับเองก็โทรมานะครับ นัดหมายกันนิดนึงนะครับ ผมสำหรับทางร้านของเรานะครับ ตัวนี้ก็ใบละ 1,000 บาทเหมือนกันพี่น้องนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ไม่มีตะแกรงด้วยพี่น้องนะครับ ไม่มีตะแกรงนะครับ ตัวนี้ก็ ใบละ 1,500 บาทค่าส่งก็อยู่ที่ 400 บาทนะครับ เป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากพี่น้องนะครับ ผมอยากให้ลองเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ อยากให้ลองนะครับ ผมเบสแน่นนะครับจุกอกนะครับ แล้วก็มาดูที่ตู้ 12 นิ้วนะครับ1คูณ1นะครับ12 นิ้ว1คูณ1นะครับนี่ครับ ตัวนี้ตู้สวยๆเลยนะครับตู้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับพี่น้องตัวนี้มีชุดแขวนให้ครบนะครับนี่ครับ พร้อมบาร์แขวนนะครับ อุปกรณ์แขวนครบเลยนะครับผม นะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น เบ้านะครับเป็นเบ้าหลบฝนอย่างดีเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับตู้สภาพสวยมากนะครับตัวนี้นะครับดอกนะครับผมดอกเป็นดอกKTH นะครับเป็น KTH 12 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับดอกแหลมก็จะเป็นคอม50นะครับของ ATS นะครับแล้วก็มี network นะครับตัวนี้บอกเลย network ตัวใหญ่มากนะครับพี่น้องนะครับตู้สภาพสวยนะครับ ดอกก็เดิมๆทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปนะครับผมตามให้พี่น้องดูนะครับว่า สภาพดอกเป็นยังไงนะครับตัวดอกเป็นยังไงนะครับดอกรุ่นไหนนะครับ พี่น้องจะได้ดูกันนะครับนะครับตู้สภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับบอกเลยว่าสเปคเทพนะครับตัวนี้นะครับสเปคเทพนะครับผมตู้เป็นตู้งาน CNC นะครับสวยมากพี่น้องตัวนี้นะครับ ตู้งาน CNC สวยมากนะครับ นะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ดอกเทพๆเลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถนะครับเอาไปคุมเบสนะครับ สองดอก2ใบนะครับผมโครงรอนะครับผมแม่เหล็ก2ชั้น3ชั้นได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าดอกสเปคค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจก็ ใบละนะครับผมตัวนี้ใบละเด้อพี่น้องใบละ 4,800 บาทนะครับใบละ 4,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวนี้ network ตัวใหญ่มากนะครับ network ตัวใหญ่มากนะครับคอม510นะครับผมดอกโครงหล่อนะครับเป็นของ KTH นะครับดอกโครงหล่อ KTH นะครับพี่น้องราคานี้คุ้มแน่นอนพี่น้องนะครับผมนี่ครับตู้สวยๆครับตู้งาน CNC นะครับผมก็ใบละ 4,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมคู่หนึ่งก็ตก อยู่ 9,600 นะครับพร้อมส่งเด้อพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมคู่ละ 9,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับแต่ก็มาดูที่ตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบนะครับนี่ครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดเดียวกับวาเทคเลยนะครับพี่น้องนะครับเป็นไซส์เดียวกับวาเทคนะครับก็น่าจะ อยู่ที่60นะครับ60 72แล้วก็80นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับ มีตะแกรงเหล็กนะครับมีตะแกรงเหล็กนะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็ใบละ 1,000 บาทนะครับผมค่าส่ง ตัวนี้นะครับผมน้ำหนักเกิน50โลนะครับพี่น้อง น้ำหนักเกิน50โลนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ส่งนะครับพี่น้องนะครับหรือท่านไหนนะครับหรือท่านไหนต้องการให้ส่งจริงๆนะครับตัวนี้ขอค่าส่งที่500บาทนะครับผมท่านไหนรับได้ก็ จัดไปนะครับผมท่านไหนรับไม่ได้ก็ดูเพื่อความบันเทิงด้วยพี่น้องนี่ครับ ตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบ18นิ้วนะครับผม ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ตรงนี้เป็นออเดอร์4นะครับตู้ออเดอร์4นะครับเป็นตู้แฝดนะครับมีใบเดียวเด้อ18 นิ้วนะครับผมออเดอร์4นะครับตู้แฝดนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับตัวนี้ขอท่านที่สะดวกนะครับมารับเองได้เท่านั้นเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหนักเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับน่าจะ 60-70 กิโลนะครับผมแต่เสียงบอกเลยอย่างโหดนะครับตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับผมแล้วก็ตู้นะครับผมไพศาลนะครับตู้15 นิ้วนะครับผมเป็นทรงมอนิเตอร์นะครับพี่น้องนะครับเป็นทรงมอนิเตอร์นะครับของไพศาลนะครับ101นะครับผมนี่ครับผม PS Audio 101นะครับนะครับดอกนะครับผมดอกน่าจะเป็นดอก NPE นะครับไว้3นิ้วเลยนะครับ15 นิ้วไว้3นิ้วนะครับเดิมๆนะครับมาเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็ดอกแหลมก็จะเป็นของ NPE เหมือนกันพี่น้องนะครับผม นะครับสเปคนี้บอกเลยว่าแรงมากนะครับพี่น้องตัวนี้มี network ในตัวนะครับมีเบ้าสำหรับตั้งขามอนิเตอร์นะครับผมตู้สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้มาเอี่ยมทั้งตู้ทั้งดอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับ นะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ไร้ตำหนิเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับผมใบละ 2,800 บาทนะครับขายเป็นคู่ด้วยพี่น้องใบละ 2,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับผมเทอร์โบฝาบนนะครับนี่ครับ60 80 80นะครับตัวนี้นะครับเทอร์โบฝาบนนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ เป็นมุมพลาสติกนะครับผมหูจับเหล็กเป็นหูจับคู่นะครับไม่ใช่หูจับเหล็กได้พี่น้องหูจับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับตามนี้เลยนะครับตู้ไม้อัดแท้20 มิลนะครับไม่ผุไม่บวมนะครับ 100% นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบสูตรเต็มนะครับเทอร์โบสูตรเต็มนะครับ เสียงหนักแน่นนะครับท่านไหนหาตู้นะครับที่ต้องการนะครับเสียงกระเดื่องแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับเทอร์โบไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนะครับตู้เทอร์โบเป็นตู้ที่นะครับให้เสียงกระเดื่องนะครับผมที่หนักแน่นนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ก็ใบละ 1,500 บาทรับเองนะครับค่าส่งก็ใบละ400นะครับท่านไหนสนใจเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็มาดูที่นะครับผมดอกลำโพงนะครับผม18 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นของ Trigger Sound นะครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับ นะครับแม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กหนาเลยพี่น้องนะครับผม นี่ครับเป็นของ Trigger Sound นะครับผม Trigger Audio นะครับ นะครับตัวนี้ก็กำลังวัตต์ก็น่าจะอยู่ที่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับพี่น้องไม่แน่ใจนะครับน่าจะ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์นะครับเป็นของ Trigger Sound นะครับผมสภาพเดิมๆนะครับผมไม่เยี่ยมนะครับ นะครับพี่น้องนะครับดอกไม้เอี่ยมเลยนะครับของ Trigger Sound นะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมคู่ละนะครับพี่น้องคู่ละ 3,000 บาทพร้อมส่งนะครับคู่ละ 3,000 บาทพร้อมส่งนะครับท่านใดสนใจนะครับตกดอกละ 1,500 บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ดอกโอบอ้อมนะครับโกโบรินะครับผมเป็นดอกโครงหล่อนะครับโอบอ้อมโกโบริโครงหล่อนะครับไว้4นิ้วนะครับผม 1,000 วัตต์นะครับนี่ครับ เป็นดอกโครงหล่อที่สวยนะครับเดิมๆพี่น้องนะครับทั้ง2ดอกเลยนะครับตัวนี้ก็ดอกละนะครับ 1,600 บาทพร้อมส่งนะครับผมคู่ละ 3,200 บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับท่านไหนมารับเองก็ดอกละ 1,500 บาทนะครับผมแล้วก็มาดูที่ power amp นะครับผม power amp Samson นะครับตัวนี้เป็นแอมนอกเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมแซมสันนะครับผม SX นะครับ2400นะครับผม FX 2400นะครับผมเป็นแอมนอกเสียงดีนะครับตัวนี้ท่านไหนหาอยู่เด้อพี่น้องนะครับรับรองเลยนะครับตัวนี้เสียงนะครับพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสเปคนะครับนี่ครับสเปค8โอห์มนะครับผมจะอยู่ที่550วัตต์นะครับผม4โอห์มจะอยู่ที่750วัตต์นะครับตัวนี้ก็สามารถขับ18นิ้วได้นะครับข้างละ1ดอกนะครับผม12 15นะครับข้างละ2ดอกนะครับพี่น้องนะครับสภาพสวยๆนะครับผมเป็นแอมนอกนะพี่น้องนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ท่านใดหาอยู่นะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผม 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมเสียงดี 100% นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่นะครับผม Power Amp นะครับผม OJ Sound นะครับ SI นะครับผม 1,200 นะครับ V Mark II นะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็18นิ้วข้างละ1ดอกนะครับ12 15ข้างละ2ดอกเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับพี่น้องนะครับเป็น Speakon นะครับผมได้ทั้ง jack phone แล้วก็ XLR นะครับนี่ครับสวยๆนะครับท่านใดสนใจ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Royen นะครับ Royen มี2ตัวด้วยพี่น้องนะครับมี L1800 แล้วก็ L1200 นะครับผมสภาพทั้ง2ตัวนะครับผมเดิมๆทั้งหมดนะครับเดิมๆทั้ง2ตัวเลยพี่น้องนะครับตัว L1800 ไม่ได้แกะให้ดูนะครับพี่น้องก็ภายในนะครับถ้ามองเผินๆก็เหมือนกันนะเหมือนกันแต่ว่าจะมีทรานซิสเตอร์ไบโพล่าก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม sink ตัวนี้ก็จะยาวเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับผมหม้อแปลงเหมือนกันเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับเดิมทั้ง2แท่นนะครับแท่นบนนะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแท่นล่างนะครับ 7,500 บาทนะครับผมโรเยนนะครับผม L1800 นะครับตัวล่าง18นิ้วได้ข้างละ2นะครับตัวบนก็18นิ้วข้างละ1ดอกนะครับ12 15ข้างละ2เหมือนกันพี่น้องนะครับแท่นบน 6,500 บาทนะครับแท่นล่าง 7,500 บาทนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับพี่น้องแล้วก็มาที่นะครับผม Power Amp นะครับผมหน้าลายนะครับ Music นะครับนี่ครับ Music นะครับนี่สวยๆนะครับตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับผมใช้ไฟแบตนะครับ24โวลต์ได้นะครับผมใช้ไฟบ้านได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้พี่น้องดูไส้ข้างในนะครับนี่ครับนี่ครับด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับนี่ครับนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับหน้าไลน์มิวสิกนะครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมข้าวนะครับ LPS 800นะครับผมตัวนี้ก็กำลังวัตต์อยู่ที่800วัตต์นะครับก็12 15นะครับข้างละ2ดอกนะครับตัวนี้เป็นแอมแท้นะครับผมแท้มหาจักรนะครับนี่ครับผมมีใบประกันมหาจักรมาให้นะครับพี่น้องตัวนี้แท้แน่นอนนะครับผมเป็นกาวแท้นะครับ LPS นะครับ800นะครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผม 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมเสียงดีแน่นอนพี่น้องนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจเด้อข้าวแท้นะครับผม LPS นะครับ800นะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Royen นะครับเป็นรุ่นHub นะครับเป็นรุ่น Hub Conference นะครับนี่ครับนี่ครับ พวกนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้งานยังไงเด้อพี่น้องนะครับผมแต่ปกตินะครับผมทุกช่องนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับผ่านการ test มาแล้วทุกตัวพี่น้องนะครับผมตัวไหนมีตำหนิก็จะแจ้งในคลิปเลยนะครับตัวไหนไม่ได้แจ้งตำหนิก็คือใช้ได้ปกตินะครับพี่น้องนะครับจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจของพี่น้องนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ เป็นโรเยนนะครับผมเป็นรุ่น HBA นะครับผม T 3000นะครับตัวนี้ก็ใช้ไฟบ้านได้ไฟแบตได้เหมือนกันพี่น้องนะครับไฟแบตก็จะเป็น 24 โวลต์นะครับเหมือน music นะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่นะครับผม 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp หน้าลายพี่น้องนะครับผมหน้าลาย รุ่นนะครับผม NPE นะครับรุ่น FET 200นะครับผมตัวนี้ก็กำลังวัตต์อยู่ที่200 วัตต์นะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น MOSFET นะครับเดิมๆทุกตัวนะครับพี่น้องหน้าลายทั้งหมดนะครับทุกตัวแล้วก็ทุกตัวใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมไฟติดทุกตัวนะครับไฟติดทุกเม็ดเหมือนกันพี่น้องนะครับผมตัวแสดงโชว์นะครับผมนี่ครับVU นะครับผมก็ติดนะครับผมไฟ VU ก็ติดนะครับผมส่วนไฟวิ่งนะครับทุกตัวติดหมดนะครับตัวนี้ใช้ได้ปกติทุกตัวเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม NPE นะครับผม FET 200นะครับผม NPE FET 200นะครับใช้ได้ปกติทุกช่องใหม่นะครับผมใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆเลยพี่น้องนะครับผมใช้งานได้ 100% แน่นอนนะครับพี่น้องนี่ครับ ครับผมด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น MOSFET นะครับเป็น MOSFET นะครับเป็น NPE นะครับรุ่น200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ตัวละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับมี2ตัวด้วยพี่น้อง ชอบตัวไหนก็ ทักเข้ามาได้พี่น้องนะครับผมภายในเหมือนกันนะครับภายในก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มาที่ NPE นะครับ NPE ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ350 วัตต์นะครับรุ่น350 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติทุกช่องเหมือนกันพี่น้องนะครับผมนี่ครับด้านในนะครับ นี่ครับหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงคู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับใส่ในตามนี้เลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับ ด้านหลังก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันทุกตัวนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ก็ราคานะครับผมราคา 2,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม NPE 350 บาทนะครับผม 2,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องท่านไหนหาหน้าลายนะครับผมคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมราคาถูกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่องนะครับพี่น้องและก็มาที่ NPE นะครับหน้าลายเหมือนกันพี่น้องนะครับก็จะมีเป็นรุ่นไฟวิ่งนะครับรุ่นไฟวิ่งนะครับ2แท่นนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นที่เป็นไฟ VU นะครับ1แท่นนะครับตัวนี้ก็ขายราคาเดียวกันพี่น้องนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องเหมือนกันนะครับผมนี่ครับสภาพภายในก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับพี่น้องนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็น MOSFET นะครับนี่ครับ พี่น้องคล้ายๆกันนะครับท่านไหนสนใจท่านไหนหาอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายเพียงแท่นละ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับใช้ได้ทุกช่องนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องวัดดวงนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ นะครับ แท่นละ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อสำหรับ Power Amp หน้าลายนะครับผมคลิปนี้มาหลายตัวนะครับผมหมดแล้วหมดเลยพี่น้องนะครับราคานี้ หาที่ไหนไม่ได้นะครับผม ที่ใช้งานปกติด้วยนะครับทุกช่องเลยพี่น้องนะครับนะครับผม test เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมานำเสนอพี่น้องนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Sound Base นะครับมิกเซอร์ Sound Base นะครับเป็นรุ่น MG6X นะครับตัวนี้มีบลูทูธในตัวนะครับผมสามารถเสียบ USB ได้นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเอฟเฟกต์16 โปรแกรมนะครับ นะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ นะครับผมมี rack มาให้พร้อมนะครับผมตัวนี้ rack เป็น rack สั่งทำเลยพี่น้องนะครับสั่งทำมาเฉพาะตัวมันเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับ สั่งมาเพื่อที่จะใส่นะครับตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ มิกเซอร์นะครับผม Sound Base นะครับพร้อม rack นะครับผมราคานะครับ 4,700 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 4,700 บาทพร้อมส่งนะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับทั้งตัว rack แล้วก็ทั้งมิกเซอร์นะครับผมแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผม Actor นะครับ Actor รุ่น AT นะครับ222 FX นะครับตัวนี้นะครับ222 FX นะครับตัวนี้ เอฟเฟกนะครับผมเป็นเอฟเฟกแท้นะครับผม99 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้ 99 โปรแกรมนะครับมีตั้งแต่ 00 ถึง 98 นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องเหมือนกันพี่น้องนะครับผมเสียงดีนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับตัวนี้เสียงดีมากพี่น้องนะครับผมตัวนี้ก็จะ คล้ายๆนะครับผม Allen & Heath นะครับผมที่รุ่นริมแดงนะพี่น้องนี่ นี่ครับผมสภาพสวยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับผมปุ่ม phantom นะครับปุ่ม phantom นะครับจะเจ้าของเดิมนะครับอาจจะหยอดกาวติดไว้นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือกลัวปล่อย phantom ออกไปนะครับจะทำให้ไฟนะครับออกที่ช่องสัญญาณนะครับอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้เขาก็เลย ทำการหยอดกาวล็อกไว้นะครับพี่น้องท่านไหนจะใช้นะครับพี่น้องก็อาจจะไปเปลี่ยนนะครับหรือว่าจะเคาะๆหน่อยนะครับก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนมากนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นเวทีนะครับก็จะไม่ได้ใช้นะครับสำหรับตัว phantom นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟนะครับเพื่อจะเอาไปเลี้ยงอุปกรณ์นะครับเครื่องเสียงนะครับบางตัวนะครับที่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับนี่ครับ ส่วนตัวไหนที่ไม่ได้ต้องการไฟเลี้ยงอย่างบ้านเรานะครับใช้ออกงานทั่วไปธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ งานดนตรีสดก็จะไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับปุ่ม phantom ตัวนี้นะครับผมพี่น้องนะครับก็ ท่านไหนใช้ก็ไปแก้ไขเอาหน่อยนึงนะครับท่านไหนไม่ใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะป้องกันไว้ให้แล้วนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผมราคานะพี่น้องแบ่งปันนะครับนี่ครับสภาพสวยๆนะครับตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมขายเพียงนะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยทั่วไทยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟโปรยูโรเทคนะครับรุ่น PSC นะครับ810นะครับมีวัดโวลต์ในตัวนะครับมีวัดโวลต์ในตัวนะครับ นี่ครับผมช่อง ช่องปลั๊กนะครับ ตัวนี้นี่ครับสติกเกอร์ไม่ขาดพี่น้องนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ 1,100 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ 1,100 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer My NPE นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Evo 231 นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับMy NPE นะครับผมจะมีอยู่ 2 รุ่นนะพี่น้องนะครับผมรุ่นธรรมดานะครับตัวหนังสือก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวหนังสือเป็นสีเทานะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro นะครับเป็นรุ่น Pro นะครับหรือว่าเป็นรุ่นที่เสียงดีสุดในการในตัวสไลด์สั้นนะครับ ตัวนี้ My NPE นะครับผม Evo นะครับ0231นะครับตัวนี้ราคานะครับ1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเหมือนกันพี่น้องนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับนี่ครับ นะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับให้พี่น้องดูนะครับ นะครับผมด้านหลังนะครับ ผมแล้วก็มาดูที่ cross สามทางนะครับ cross สามทาง CNC นะครับ cross สามทาง CNC นะครับ นี่ครับผมสภาพสวยใช้งานได้ปกตินะครับ เล่น 2 ทางได้นะครับ 3 ทางได้ 4 ทาง mono ได้นะครับสำหรับ cross CNC นะครับพี่น้องนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับCNC นะพี่น้องบางท่านสงสัยนะครับว่า CNC นี้เป็นแบรนด์ของ บริษัทไหนนะครับ ก็เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ พี่น้องกับ คานินะครับผมนี่ครับพี่น้องนะครับ เป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ ของบริษัทคานินะครับ ตัวเดียวกันนะพี่น้อง นี่ครับผมสภาพสวยด้วยพี่น้องตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับ ก็ 1,100 บาทเหมือนกันพี่น้องนะครับ 1,100 บาทพร้อมส่งนะครับ สำหรับ cross 3ทางนะครับ CNC นะครับเล่น 2 ทางได้ 3 ทางได้ 4 ทาง mono ได้นะครับ พี่น้องแล้วก็มาที่นะครับผม cross 2ทาง 3 ทางนะครับ ผม 4 ทาง mono เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของซิงกิว่านะครับ ตัวนี้หายากพี่น้องนะครับ ผมเสียงดีนะครับ เป็น cross นะครับ ผม บอกเลยว่าตัวนี้ ค่อนข้างที่จะ rare นะครับ เพราะว่า เป็น cross นะครับรุ่นเก่านะครับ ที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ซิงกิว่านะครับรุ่น MK นะครับผม234 XL นะครับตัวนี้นะครับเล่น 2 ทางได้ 3 ทางได้ 4 ทาง mono ได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับตัว CNC เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับซิงกิว่านะครับตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนพี่น้องนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ เสียงดีนะครับซิงกิว่านะครับตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท พร้อมจัดส่งนะครับผมขอ3ทางซิงกิว่านะครับ 1,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับ มานำเสนอพี่น้องนะครับ ผมมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับ หรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับ ผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ พี่น้อง นะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม